ไปน้องภูมิไป
ไปกันต่อ
เดี๋ยวพาไปเออ่องอ่องเอเอ
เดี๋ยวดูอันนี้จบเราไปนอนกันนะ
เรียกว่าอะไรนะอ่องอ่องเอเอ
อ๋องเออองกิงกองครับ
เออ่องกิงกองกิงกอง
อุ้ยเดี๋ยวข้าวออกนะทุกเนี้ย
เออ่อง
ข้าวออกหมดกระเพาะนะ
กิงกองเอเอ
มา boost boost boost
boost boost boost energy น้องภูมิ
จี้จี้
นะฮะ
อะไรผู้ช่วยอะไรผมไม่ใช่ผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยผม
ผมเป็นแฟน
ผมจะมาเป็นอะไรนะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นผู้ช่วย
เป็นไร
ไม่ใช่
เป็นไร
ไม่มีอะไรดูอะไรล่ะ
เป็นไร
ไม่มีอะไรนะ
เป็นไร
ดูก่อนดูก่อน
เออ
เออไปครับไปพร้อมบอพร้อมบอ
พร้อมแล้ว
โอ้เหงื่อแตกเลยครับโยทิน
ผู้ช่วยทำงานหน่อยเร็วเราอ่ะ
ยายอยากเจอผู้ใหญ่หรือเปล่าเลยไม่เอาไปหาหมอเนี่ย
ยายเป็นแฟนคลับ
ครับยาย
อันนี้แฟนอะไร
ครับแฟนคลับ
อ่าโอเค
ไหนๆผู้ใหญ่